สวัสดีครับผมต้นโฟดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบสอง พร้อมทายผลฟุตบอล และจัด สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นใส่ขอบสนาม จี จี แฟนตาซีกันนะครับ สำหรับสัปดาห์ที่ สิบสอง นี้จะเตะทั้งหมด สิบ คู่ เรามาดูคู่แรกกันเลยนะครับ คืนวันศุกร์คู่ที่หนึ่ง เริ่มกันที่ลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมเวลาตีสามของบ้านเรานะครับ ฟอร์มสามนัดหลังของลีดนะครับ เสมอหนึ่งชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง มาดูฝั่งของเวสต์แฮมกันบ้าง ชนะสองแพ้หนึ่ง สำหรับผลสกอร์ที่คาด ผมให้ลีดชนะสามประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ ส่วนของคืนวันเสาร์มีทั้งหมดสี่คู่ด้วยกัน มาดูคู่ที่หนึ่งของวันเสาร์กันบ้างครับ มาเริ่มกันที่วูฟแฮมตันปะทะ แอสตันวิลล่านะครับ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งของบ้านเราครับ ฟอร์มสามนัดหลังของวูฟนะครับ เสมอหนึ่งชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง มาดูฝั่งของแอสตันวิลล่ากันบ้าง ชนะหนึ่งแพ้สอง สำหรับผลสกอร์ที่คาดของคู่นี้นะครับ ผมให้วูฟแฮมตันชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูคู่ที่สองของคืนวันเสาร์กันบ้างครับ นิวคาสเซิลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชนะครับเวลาสี่ทุ่มของบ้านเรานะครับ ฟอร์มสามนัดหลังของนิวคาสเซิลครับ แพ้สองชนะหนึ่ง มาดูฝั่งของเวสต์บรอมวิชกันบ้างนะครับ แพ้สองชนะหนึ่งครับ สำหรับผลสกอร์ที่คาดของคู่นี้ผมให้นิวคาสเซิลชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ มาดูคู่ที่สามของคืนวันเสาร์กันบ้างครับ แมนยูเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนซิตี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งของบ้านเรานะครับ ฟอร์มสามนัดหลังของแมนยู ชนะสามนัดรวดนะครับเท่ากับชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูฝั่งของแมนซิตี้กันบ้างครับ แพ้หนึ่งชนะสองครับ สำหรับผลสกอร์ที่คาดของคู่นี้นะครับผมให้แมนยูชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ มาดูคู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์กันบ้างนะครับคู่ที่สี่เอเวอร์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีเวลาตีสาม ของบ้านเรานะครับ ฟอร์มสามนัดหลังของเอเวอร์ตันครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเสมอหนึ่ง มาดูฝั่งของเชลซีกันบ้างครับ ชนะสองเสมอหนึ่งครับ สำหรับผลสกอร์ที่คาดของคู่นี้นะครับผมให้เชลซี ชนะไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนคืนวันอาทิตย์นะครับมีทั้งหมดห้าคู่ด้วยกัน มาดูคู่ที่หนึ่งของคืนวันอาทิตย์กันเลย เริ่มที่เซาท์แฮมป์ตัน เปิดบ้านรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเวลาหนึ่งทุ่มของบ้านเรา ฟอร์มสามนัดหลังของเซาท์แฮมป์ตันครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งชนะหนึ่ง มาดูฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกันบ้างครับ แพ้สามนัดรวดแพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผลสกอร์ที่คาด ผมให้เซาท์แฮมป์ตันชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับ มาดูคู่ที่สองของคืนวันอาทิตย์กันบ้างครับ คริสตัลพาเลซ เปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์ครับ เวลา สามทุ่มสิบห้านาทีของบ้านเราครับ ฟอร์มสามนัดหลังของคริสตัลพาเลซ แพ้สองชนะหนึ่ง มาดูฝั่งของสเปอร์กันบ้างครับสเปอร์ชนะสองเสมอหนึ่งครับ สำหรับผลสกอร์ที่คาดของนัดนี้นะครับผมให้สเปอร์ชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูคู่ที่สามของคืนวันอาทิตย์กันบ้างครับ ฟูแล่มเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับเวลาห้าทุ่มครึ่งของบ้านเรา ฟอร์มสามนัดหลังของฟูแล่มนะครับ ฟูแล่มแพ้สองชนะหนึ่ง มาดูฝั่งของลิเวอร์พูลกันบ้างครับ ลิเวอร์พูลเสมอสองชนะหนึ่ง ผลสกอร์ที่คาดของคู่นี้นะครับ ผมให้เสมอกันที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ มาดูคู่ที่สี่ของคืนวันอาทิตย์กันบ้างครับ อาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบอร์นลีย์เวลาตีสองสิบห้านาทีนะครับ ฟอร์มสามนัดหลังของอาร์เซนอล เสมอหนึ่งแพ้สอง มาดูฝั่งของเบอร์นลีย์กันบ้างครับ เบอร์นลีย์ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งสำหรับผลสกอร์ที่คาดของคู่นี้ผมให้เสมอกันด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ มาดูคู่สุดท้ายของสัปดาห์นี้กันเลยครับ เลสเตอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตันครับ เวลาตีสองสิบห้านาทีของบ้านเรานะครับ ฟอร์มสามนัดหลัง เลสเตอร์แพ้สองชนะหนึ่ง มาดูฝั่งของไบรตันกันบ้างครับ ไบรตันชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง สำหรับคู่นี้ผลสกอร์ที่คาด ผมให้เลสเตอร์ชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เอาละครับมาดูการจัดตัว สิบเอ็ด ผู้เล่นของขอบสนาม จี จี แฟนตาซี กันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูกันเลยนะครับผมเลือกโยริสของสเปอร์ครับ มาดูกองหลังทั้งสามตัวของผมที่จัดไว้นะครับ ผมเริ่มที่ซูม่าตามมาด้วยเจมส์ แล้วก็เวสเตอร์การ์ดของเซาท์แฮมป์ตันครับ มาดูมิดฟิลด์ทั้งห้าตัวที่ผมเลือกไว้ครับ เริ่มที่ซอนฮึงมินครับสเปอร์ แล้วก็ซาร่า ของลิเวอร์พูลครับ ตามมาด้วยเอสเซ่ของคริสตัลพาเลซครับ แล้วก็ วอตพาวของเซาท์แฮมป์ตันครับ ตามมาด้วยเฟอร์นันเดสของแมนยูครับ กองหน้าผมเลือกไว้สองตัวนะครับ เลือกแบมฟอร์ดของลีดยูไนเต็ดเลือกเป็นกัปตันด้วยครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายผมเลือกวาร์ดี้ของเลสเตอร์ครับ สำหรับทุกท่านมีความคิดเห็นกันยังไงนะครับ คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ